ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรถแห่จังหวัดนครพนมครับคิวส่งพรุ่งนี้เช้าครับมาดูกันว่าคันนี้รถแห่ หนึ่งล้านสามแสนมีอะไรบ้างที่ทำจากเอกซาวครับผม มามาดูแรกชุดหลังก่อนเลยครับผมเบส เบรกก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้านิ้วแม่เหล็กสองชั้นเลยนะครับผมที่เราลงคลิปกันไปรอบแรกครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้วแม่เหล็กสองชั้นสิบสองดอกนะครับข้างหลังครับ เสียงกลางครับก็จะเป็นสิบสองดอกเหมือนกันครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากเอกซาวเสียงกลางครับผมจะมีอยู่ จะเป็น mid high ทั้งหมดแปด แปดดอกครับ mid high ครับนี่ mid high อยู่ตรงกลางแปดดอกนะครับผมข้างๆเป็น mid low ครับ mid low สิบห้านิ้วนะครับผม mid low สิบห้านิ้ว mid low ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราครับผมดึงดึงตูดเข้าไปลึกครับผมเพื่อให้ได้เสียง mid low ปั้นความถี่สองถึงสามร้อยเฮิร์ตซ์ขึ้นมาครับผมครับเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางเสียง mid low ครับผมนี่ครับกลางตัวใหม่จะแยกแหลมออกมาครับแหลมจะไม่อยู่ในตู้เหมือนเดิมครับผมนี่แหลมก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับผม นี่เป็นเหล็กแหลมตัวใหม่ของเราครับนี่ครับ แหลมก็จะเป็น สามชุดนะครับผมสามชุดอันนี้ ใช้งานสำหรับยิงตรงเดียวอันนี้ยิงข้างครับผมนี่ครับเราจะมีองศาแหลมนะครับนี่ครับ นี่เหล็กนี้ใส่แหลมโดยเฉพาะนะครับผมครับทำองศาใส่แสงแหลมองศาก็มีการวัดอย่างถูกต้องครับผม นี่ครับผม เสียงแหลมสามจุดครับผมไว้กลางจุดเดียวครับผมนี่ครับ ในตู้เราจะไม่มีเสียงแหลมนะครับเพื่อ เพื่อลดความห่างของดอกให้ได้มากที่สุดครับเพื่อให้ดอกมาใกล้กันมากที่สุดเพื่อลดจุดเฟดแต่หลายจุดเข้ามาครับผม นี่ครับละเอียดตู้กลางก็ประมาณนี้ครับผม นี่ชุดหลังครับ มาเรามาดูชุดหน้ากันครับ ชุดหน้าแล้วก็เหมือนกันครับใช้ตู้หลังเหมือนกันครับชุดหน้าเป็นกลางสิบสองดอกเหมือนกันครับ ชุดหน้าก็จะเป็นเบสสิบสองดอกเหมือนกันครับผมเบสสิบสองตู้เหมือนกันครับผมเบสสิบสองตู้ครับผม วอยห้านิ้วแม่เหล็กสองชั้นเลยนะครับสำหรับลำโพงเบสของเราครับ นี่ครับตู้เบส มาแล้วก็มาดู ต่อมาครับมาดูเสียงกลางครับเสียงกลางก็เป็นแปดเหมือนกันครับ เป็นแปดดอกเหมือนกันครับสลับสลับ mid high ครับ mid high แปดดอกนะครับผม mid high แปดดอก mid high ครับแล้วก็มี mid low ครับจะเป็นสามความถี่นะครับในตู้นี้ที่เราทำครับผม ครับสามความถี่ตัวนี้ไม่มี mid high จะเป็น mid เราใช้สิบสองนิ้วเป็น mid high แทนครับไม่มีปลาย mid high มาช่วยครับผมเพราะว่าหนึ่งคือต้นทุนลูกค้าครับผมครับต้นทุนลูกค้าหลักๆครับผมครับ เห็นไหม mid low เราจะดึงลึกนะครับดึงลึกเห็นบ่ mid low เห็นบ่ปั๊มลองลองดึง mid low เข้าไปลึกๆดู เอาภาพไปชัดหน่อย mid low ครับ mid low จะดึงลึกเข้าไปประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อปั้นความถี่ สองร้อยถึงสามร้อยเฮิร์ตซ์ให้ได้มากที่สุดครับผมครับเพราะว่า mid low ทำงานแค่นี้ครับผมทำงานไม่เยอะครับผมถ้ายิ่งการทำงานเยอะยิ่งไปกวนความถี่พวก mid high อีกครับทำให้เป็นหลุมอากาศเยอะครับผม นี่แหละครับ เราใส่ใจรายละเอียดครับเรื่องตู้ครับผมมาเรามาดู ทางด้านข้างบนกันครับว่ามีอะไรบ้างอีกข้างบนครับผม ข้างบนก็ลดกันหนึ่งครับเพราะว่า ส่งลูกค้าเช้านี้ครับ นี่ครับมาดูข้างหลังข้างหลังตู้กลางแล้วก็กั้นห้องทุกตัวนะครับแสงเข้ามาปล้ำครับกั้นกั้นห้องทุกตัวครับนี่ครับผมครับ นี่เป็นเฉพาะนี่เสียงกลางของเราก็จะเป็นดอกซาวเทคนะครับผมครับดอกซาวเทคทั้งหมดครับใช้ดอกดีทั้งหมดครับ ทุกช่องทุกช่องช่องและ delay ครับการออกแบบของเราครับไม่ซ้ำ delay กันครับผมครับ ลำโพงสี่แถวดังให้พร้อมกันนะครับเราทำเพื่อให้กระจายความถี่ออกมาด้านข้างให้สุด ส่วนตู้ขอบก็เป็น mid low ที่เราว่าครับ mid low ครับผม นี่ครับเครื่องปั่นก็มาตามมาเครื่องปั่นเครื่องปั่นก็จะเป็นสี่สิบห้าโลนะครับนี่สี่สิบห้าโลครับ เครื่องปั่นเซตนอกเลยนะครับนี่ครับรถแห่ราคาล้านสามครับดูคุณสมบัติ เครื่องปั่นเซตนอกครับผม สี่สิบห้าโลกันเลยทีเดียวครับ ได้เป็นสาย main ครับสาย main ก็เดินแบบรถใหญ่เลยครับนี่ครับ สาย main ของเราครับจะใช้เบอร์หกทั้งหมดแปดเส้นเลยนะครับ นี่ครับแปดเส้นเลยนะครับเบอร์หกแปดเส้นเลยครับ นี่ครับเน้นสายไฟใหญ่ครับสายไฟก็เหมือน เหมือนสายยางน้ำครับยิ่งสายใหญ่ ยิ่งดังดียิ่งน้ำไหลไฟดีครับนี่ก็เป็นชุด rack ครับ ชุด rack ของเราครับนี่ชุด rack แล้วก็มีเบรกเกอร์หลักสองตัวนะครับ สายไฟแปดเส้นที่เข้าชุดนี้ครับผมแล้วก็พวกนี้ก็จะแบ่งไปเข้า power นะครับ power แล้วก็แบ่งเฟสเรียบร้อยสมบูรณ์ครับผม นี่แบ่งเฟสไว้สมบูรณ์ครับ power เราครับ นี่ก็เป็น rack power ครับ rack power อยู่จุดเดียวเลยนะครับ ชุดละสองแท่นสองแท่น power จะมีทั้งหมดเจ็ดแท่นนะครับคันนี้ครับเจ็ดแท่นจะมีขับเบส เอ เก้าพัน ทั้งหมดสี่แท่นนะครับผม แล้วก็มี เอ็ม เก้าพัน อีกทั้งหมด สองแท่นครับแล้วก็มี เอ็ม ห้าพัน ครับสองแท่นขับเสียงแหลมกับมอนิเตอร์บนรถครับผมมอนิเตอร์ก็จะมีทั้งหมดสี่ aux เลยนะครับคันนี้ครับสี่ตู้เลยครับสี่ตัวเลยมอนิเตอร์ ครับ คือล้านสามได้ครบเลยพี่ว่าจะเป็นกองครับกองครับกองชุดกองชุดก็เป็น ที ดี เก้า นะครับ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับกองชุด ที ดี เก้า ครับล้ำยุคล้ำสมัยเหมือนกันครับตัวนี้ก็เป็น เป็นหานกองหรือเรียกอะไรว่าเวทีกองเนาะ ตัวนี้เป็นเวทีกองครับตรงนี้ครับผมนี่ครับ กำลังขึ้นเพราะว่าเครื่องปั่นเพิ่งขึ้นเสร็จครับผม ชุดนี้ส่งงานพรุ่งนี้เช้าครับ ก็ต้องเร่งกันหน่อยตั้มพาขึ้นไปดูตู้กลางหน้าดินี่ขึ้นตรงเนี้ย จะตั้งเสียงแรมแล้วครับลูกน้องก็กำลัง เริ่มเข้าทำงานครับนี่เสียง นี่ครับเสียงกลางครับ นี่ครับนี่เป็นช่องเสียงกลางแต่ละช่องแล้วครับเราออกแบบคือแยกช่องครับดูดูความห่างดอกครับดอกเราเน้นชิดกันมากที่สุดครับผม นี่ครับเพราะตอนนี้ตัดความถี่ mid high ครับห้ามดอกห่างกันไม่เด็ดขาดครับผมใครที่ออกแบบตู้พยายามให้ดอกชิดกันมากที่สุด เพื่อได้ตัดความถี่ที่กว้างที่สุดครับ อันนี้เราใช้งาน mid high เราใช้งานแค่ สองพันห้าร้อย ครับผมแต่คู่นี้คู่ในคู่นอกตัดคนละความถี่นะครับเพราะว่า ยิ่งดอกห่างกันเท่าไหร่ครับยิ่งเฟดกันมากเท่านั้นครับผมครับเราต้องพยายามตัดตัดความถี่ให้ได้มากที่สุดครับผมดอกใกล้สามารถตัดความถี่สูงได้แต่ดอกขอบตัดความถี่สูงไม่ได้ครับยิ่ง mid low ออกไปข้างนอกยิ่งหนักครับผม ครับ นี่ครับนี่คือทีเด็ดสูตรเสียงกลางของเราครับผมครับตู้เสียงกลางเป็นไม้ยี่สิบมิลนะครับที่เราทำครับ ยี่สิบมิลครับ เพื่อเพิ่มความแข็งเพื่อลดจุดสั่นของมันครับผม ไม่ว่าจะเป็น pot ลมครับ pot ลมก็ออกแบบครับเพื่อความถี่โดยเฉพาะครับผม นี่ครับเสียงกลางครับ ใส่ใจครับเสียงกลางครับ เสียงกลางแค่สิบสองดอกครับจะเอาเบสสิบสองดอกอยู่ไหมลองลองฟังดูครับผมว่าครับผมน่าจะโอเคครับ แต่ก่อนเราใช้แหลมครับใช้แหลมอยู่ตรงข้างครับ แต่ข้อเสียคือดอกมันห่างกันเยอะครับแล้วก็มีเฟดมีหลุมครับแล้วก็พัฒนาใหม่ย้ายแหลมออกไปครับผมแล้วก็ ทำจุดแหลมเป็นจุดมุมองศาเพื่อให้กำเนิดเสียงที่เดียวกันครับเสียงแหลมครับเสียงแหลมสามชุดตูดอยู่ติดกันเลยนะครับผมครับเพื่อลดเขาเรียกว่าจุดบอดคือให้แหล่งกำเนิดเสียงอยู่จุดเดียวกันมากที่สุดครับผมเพราะว่าแหลมเป็นความถี่ที่เขาเรียกว่าอะไรรีซี่อะไรนี่แหละครับมันประมาณนี้แหละ <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยววันนี้ได้ฟังเสียงกันแน่นอนครับสำหรับรถแห่ จังหวัดอะไรอะ นครพนมครับผมนครพนมโอ้ตกตกตก นครพนมครับผม นี่ลูกน้องกำลังติดแหลมครับนี่มาดูมาดูกันเสียงแหลมครับว่าติดยังไงพี่หมูลองเอาเข้าเสียงแหลมไปหน่อยครับผม พี่หมูครับ ลองไม้เสียงแหลมใส่ดูก่อน นะครับแหลมก็ติดมาหน้าครับเนี่ยแหลมจะเป็นสามชุดนะครับจะเป็นสามตูด จะเป็น สามชุดสามช่องนะครับผมไม่ใช่อยู่ที่ช่องเดียว หักเหองศานี้ออกไปเพื่อให้ ลดจุดเฟดจุดกำเนิดเสียงให้ใกล้กันมากที่สุดครับผมครับ เราต้องขยับข้างกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันติดอะไรแหลมๆครับผม <laughs> อ่ะเอาละครับผมเจอกับคลิปต่อไปครับเย็นนี้ได้ฟังแน่คันนี้ครับผมครับขอบคุณครับผม